วิธีสร้างแถบทางลัดเข้าใช้งานแอปอย่างรวดเร็ว อันดับแรกเข้าไปที่ Play Store ปึ๊บ แตะที่ช่องค้นหาปึ๊บ พิมพ์คำว่า Floating Assistant F L O A T I N G เว้นวรรค A S S I S T A N T หลังจากนั้นก็แตะที่ค้นหาปึ๊บ ปัดขึ้น จะเห็นว่าแอป Floating App อ่า Floating Assistant จะมีอยู่ สอง แอปด้วยกัน แอปตรงนี้จะเสียตังค์นะครับนะครับ อีกแอปหนึ่งอันนี้ฟรี ให้เราเลือกแอปฟรีนะครับเนี่ยแตะเข้าไปปึ๊บ แตะติดตั้งปึ๊บ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จแตะคำว่าเปิดปึ๊บ แล้วมาดูหัวข้อนี้ครับ Favorite App นะครับ ก็คือแอปที่เราต้องการหรือว่าแอปที่เราชอบนั่นเองนะครับ ตอนเนี้ยมันออฟหรือว่าปิดอยู่ให้เราแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อทำการตั้งค่าปึ๊บ ตอบโอเคปึ๊บ อนุญาตให้สิทธิ์เปิดปึ๊บ แล้วแบ็กกลับปึ๊บ หลังจากนั้นมาดูที่หัวข้อ Favorite App อีกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เราทำการเลือกแอปที่เราชอบหรือว่าต้องการสร้างแถบทางลัดของแอปที่เราต้องการนั่นเองนะครับเลือกอันแรกก่อน แตะเข้าไปที่เครื่องหมายบวกปึ๊บ แล้วให้เลือกแอปที่เราต้องการสร้างทางลัดนั่นเองนั่นเองนะครับคุณผู้ชมโอเค ขอเป็นอันแรกเป็นปฏิทินแล้วก็แล้วกันปึ๊บ ต่อไปอันที่สองแตะเครื่องหมายบวกปึ๊บ อันที่สองเป็นอะไรดี เลือกเอาดูนะครับเป็นโทรศัพท์ด้วยกัน เลือกเลยปึ๊บ อันที่สามปึ๊บ เป็นนาฬิกาก็แล้วกันนะครับปึ๊บ ต่อไปอันที่สี่แตะเข้าไป เลือกเป็นแปลภาษา โอเค แตะเข้าไปปึ๊บ อันสุดท้าย อันที่ห้าแตะเข้าไป เลือกแอปที่ต้องการ สมมุติเป็นเครื่องคิดเลขก็แล้วกันแตะเข้าไปปึ๊บ ก็ได้ครบแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกครบแล้วก็แตะไปที่ปุ่ม off ตรงนี้นะครับ เพื่อทำการเปิดแตะไปหนึ่งครั้งปึ๊บ นี่ครับผม หลังจากนั้นตรงนี้ก็คือการเลือกสีสำหรับแถบทางลัดนะครับ อ่า นะครับ ถ้าเกิดเราแตะตรงนี้จะเป็นสีเทา นะฮะ แถบทางลัดจะเป็นแถบลักษณะแบบนี้ สีเขียว นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ สีฟ้า อ่า นะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียว ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นสีแดงนะครับ ปึ๊บ หลังจากนั้นก็แตะปุ่มโฮมออกจากหน้าจอนี้ครับ ปึ๊บ นี่ครับก็คือแถบทางลัดที่เราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม นะฮะ โอเค แตะเข้าไปที่แถบทางลัดครับ ปึ๊บ เวลาเราจะเปิดแอปเราก็แตะแอปที่เราต้องการนะครับ ที่จะตั้งค่าไว้นั่นเองนะครับคุณผู้ชม อันแรกก็คือปฏิทินแตะเข้าไป ก็เข้ามาที่ปฏิทินแล้วนะครับคุณผู้ชมในส่วนนี้โอเค ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็แตะเข้าไปที่แถบทางลัด เลือกไปโทรศัพท์เราก็แตะเข้าไป ก็จะเข้ามาที่แอปโทรศัพท์แล้วนะครับคุณผู้ชม นะครับอยากจะเปลี่ยนใหม่ก็แตะไปที่แถบทางลัดครับ ดูนาฬิกาแตะไปที่นาฬิกา ก็จะประมาณนี้นะครับ เอาใหม่แตะที่แถบทางลัดเอาเป็นแปลภาษาเราก็แตะที่แปลภาษา เนี่ยครับผม นะฮะอ่าถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแอปใหม่ก็แตะเข้าไปที่แถบทางลัด เอาเป็นเครื่องคิดเลขแตะเข้าที่เครื่องคิดเลข ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับวิธีสร้างแถบทางลัดนะครับโอเคกดปุ่มโฮมออกไป ถ้าเกิดเราอยากจะเก็บปุ่มแถบทางลัดตรงนี้นะครับเราก็เข้าไปที่แอป Floating Assistant แตะเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้นะครับมันเปิดอยู่เราก็แตะไปหนึ่งครั้งเพื่อปิดปุ๊บ กดปุ่มโฮมปุ๊บก็จะเห็นว่าแถบทางลัดหายไปแล้ว แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะใช้แถบทางลัดเราก็แตะเข้าไปที่ Floating Assistant ปุ๊บ แตะเปิดปุ๊บ กดปุ่ม Home ปุ๊บนี่ครับแถบทางลัดก็มาแล้วนะครับใช้งานก็แตะเข้าไปปุ๊บ นี่ฮะถ้าเกิดอยากจะปิดตรงนี้แถบทางลัดก็แตะไปที่ตรงนี้เลยปุ๊บก็จะเก็บแถบทางลัดแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีสร้างแถบทางลัด เพื่อเข้าใช้งานแอปอย่างรวดเร็วนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ